ขวัญคว้าคลอดอีกคอกหนึ่งแล้วนะคะ เราไปดูลูกขวานขว้ากัน นะ กำลังนอนกันอยู่เลย นี่ห้าตัว นี้เหมือนพ่อมันเจ้าลีโอ นี่เหมือนขวัญคว้าสองตัว ก็ดำสองตัวนะคะ อือหือน่ารักเชียว พี่พี่ พี่พี่มาแอบดู น้องน่ารักไหมสุดสวยนี่อย่าลงนะลูก อย่าลงลูก อย่าลง อย่าทับน้อง เจ้าแสบก็อยากดูเอาลายจุด ลายจุดสนใจเหรอ อย่าทำน้องนะลูกนะ อืมกำลังนอนหลับอยู่เลย ห้าตัวนะคะ ลายจุดลายจุดไปดูน้อง ดูน้องยังลูก ดูน้องยัง แต่อย่าลงไปนะ ดูเฉยๆนะลูกนะ อืม ไปดูแล้วออกมา